สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ วันนี้วันที่สิบ อ่าวันที่แปดนะครับวันที่แปดเดือน เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็มาพบ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับผม วันนี้ก็จะมีแนวทางของรัฐบาลไทยมาฝากนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดงวดประจำวันที่สิบหก เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็จะเป็น มาครบล่างนะครับเป็นล่างนะครับเป็นแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวสักพักมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ดู คลิป คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวสักพักดูกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็ดูสรุปของ งวดที่แล้วไปก่อนนะครับผม งวดที่แล้วนะครับล่างนะครับก็ให้เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์นะครับ เอ่อเลขไม่เข้านะครับผมก็ให้เจ็ดศูนย์ออกไปออกบนนะครับผม ก็พลาดไปนะครับ ให้เจ็ดศูนย์ไปออกบนนะครับศูนย์เจ็ดนะครับผม ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็มาดูกันนะครับงวดนี้น่าจะ น่าจะเข้านะครับมีความมั่นใจสูงเหมือนกันนะครับงวดนี้นะครับผม คิดว่า ไม่น่าจะพลาดนะครับงวดนี้นะครับผมก็ แล้วตัวเลขไม่เยอะนะครับงวดนี้ตัวเลขไม่เยอะนะครับ ก็มาดูกันเลยครับผม รัฐบาลไทย วันที่สิบหกนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาครบล่างนะครับมาครบล่างก็ มาครบล่างก็จะมีสี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ห้าตัวนี้ยังไงก็ต้องมาแน่นอนครับสองตัวล่างต้องมาแน่นอนครับ ใครอยากจับ ทั้งห้าคู่เลยก็ได้ห้าตัวเลยก็ได้นะครับจะเป็นประมาณสักสิบได้สิบคู่นะครับจับได้สิบคู่นะครับผมก็ จับกันเองได้นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ วันที่เก้านะครับผมวันที่เก้า รองห้านะครับรองห้า หนึ่งที่เก้ารองห้านะครับหรืออาจจะกอดคอกันมาก็ได้นะครับก็ไม่แน่จะ ไม่แน่ได้นะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง F ให้กับทางช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับชอบก็ให้กดติดตามกด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ช่องก็เพิ่งเป็นช่องใหม่นะครับผมก็ยังไม่ผ่านกฎ YouTube อะไรเลยนะครับก็ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางแม่นๆต่อไปนะครับผมแอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอทันทีนะครับผมท่านก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับแนวทางแม่นนะครับผมก็ อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ติดกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ก็มาดูกันจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมี เก้าห้านะครับ เก้าห้า แปดห้า เก้าหก แปดหก อ่าสี่ห้าอีกคู่นึงนะครับสี่ห้า สี่ห้าอีกคู่นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็จะเป็น เก้าห้านะครับ แปดห้า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมงวดที่สิบหกเดือนสี่ปีหกหกนะครับ อันนี้เลขท้ายสองตัวล่างนะครับเลขท้ายสองตัวล่างอย่างเดียวนะครับผมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะครับผมแต่คิดว่างวดนี้นะครับแอดก็มีความมั่นใจสูงกันนะครับว่าเลขจะต้องเข้าแน่นอนนะครับ ใครทุนน้อยก็ตามที่แอดวงกลมให้นะครับใครทุนเยอะก็ซื้อไว้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับลงทุนไว้ทั้งหมดนะครับ กันความผิดพลาดนะครับผม งวดนี้ไม่น่าจะขึ้นบนนะครับน่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับงวดที่แล้วให้ เจ็ดศูนย์ล่างเอาไปออกศูนย์เจ็ดบนนะครับผม งวดนี้ไม่น่าจะ ไปบนนะครับ เดี๋ยวอีกสักสองวันนะครับก็จะมา สองวัน สามวันนะครับก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีนึงนะครับ ก็จะให้ตัวเลขเหลือน้อยลงนะครับผมจะ ก็รอสองสามวันนะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี และน้องทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคน โชคดีถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับทั้งโชคโชคกันหมานะครับ รวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอย่าขัดสนขอให้มีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับผมก็ ที่สำคัญนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกท่านนะครับผมท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ